สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต ก็มาดู FC นะคะ FC มากราบปู่นะคะ รู้สึกว่ามาจากเชียงใหม่ ก็มาจากไหนคะ
มาแบบไม่บอก
เชียงใหม่ค่ะ
โอ้เชียงใหม่เลยคะ
<laughs> มาจากเชียงใหม่
ไม่บอกให้รู้เลยว่าจะมาตรงนี้
จ้าสวัสดีจ้า
เซอร์ไพรส์เลยครับ ไม่บอกว่าจะมาแต่ว่าจะไปคำชะโนดแต่ผมว่าจะผ่านทางนี้ไม่บอกว่าผม
อ๋อ เขาบอกว่า
ไม่เคยเพราะคำแบบ
คนขับรถไม่บอกเลยนะว่าจะพามาหาลาลุงพล
ไม่บอก ก็คือพระกระบือของหลงไงผมวางแผนไว้กระบือของหลงแต่พอดีไอ้หิน3 วันมันขึ้นไม่ได้มันปิดสา5 วันเนาะครับก็เลยไปขึ้นภูเถาะแล้วก็ลงมาตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ตรงเมืองหลงหลงเมืองนอนเลย
เก่งมากนะนี่พาแกมาถูก
ครับ
แล้วปักหมุดมาว่าไงคะ
ไม่วานผมไปเจอคนที่อยู่สกลนครผมก็ถามเขาว่าที่จะไปไหนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ผมก็เลยลองปักหมุดมาดู
ปักหมุดมา
ครับ
ดีใจด้วยนะคะที่มาถึง แม่ก็เลยดีใจตบมือใหญ่เลย
โอ้โห
เพราะว่านึกไม่ถึงว่าจะพามาที่นี่
มาก่อน <laughs>
แม่70-80 คนนั้นนั่นไหนมา
มาจากเชียงใหม่ก็ เชียงใหม่ฉันมีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ออนสรัน สวัสดีเจ้าเชียงใหม่ <laughs> จ้า ก็มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่พอดี
เชียงใหม่เจ้า ดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
แม่
สวัสดีเจ้า
ป้าแตนเพิ่น ไปธุระบ่ครับ
เออ
สวัสดี
จ้า
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคน
สาธุ ขอให้ได้ขายเสื้อผ้าดีก็พอแล้ว
งาม ได้กับงามอยู่แล้ว
จ้า
เท่าไหร่ อากาศมันร้อนนะ 50 บาทก็ชุดเท่าไหร่
ฮะ ชุดละ200ชุดละตัวละ 250 270ผ้าคามค่ะ
โอ ก็เดี๋ยวว่าตัวละ
เนี่ยเจ้าก็มีอย่างเงี้ย
50 อืม
จ้า มีค่ะ
แต่มันบาน
ไม่บานก็หุบก็มีค่ะ
หกก็มีบานก็มี
<laughs> หุบก็มีบานก็มีเด้อร้านป้าคำใสนะคะ
ลูกก็น้องส่งให้
จ้า จ้า
เวลาเขามาเที่ยวเขาซื้อ
ก็มีเพื่อนอยู่เชียงใหม่เชียงราย
น้องมาเที่ยวมาซื้อจะไปจังหวัดไหนเขาก็ซื้อ
จ้าจ้า
เราก็รับเดนจากเขา
จ้า ก็เราคนแก่แล้วเนาะใส่อะไรก็ได้ ก็มี FC มาจากเชียงใหม่นะคะ เขาก็เที่ยวไปเรื่อยๆ
นั่งก่อนค่ะคุณแม่นั่งก่อนได้นะคะ อ๋อน้ำเปียกอยู่ตรงนั้น เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
ค่ะเดินทางปลอดภัย
เจ้าเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณเจ้า
จ้า เดินทางปลอดภัยไร้กังวล
จ้า
โอ้แต่งตัวแต่เช้าหล่อแต่เช้าเลยวันนี้
รับโทรศัพท์หน่อยสิ
จ้า ไม่มี ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ มาดูเสื้อผ้าก่อนเนาะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ นี่ค่ะ มีชุดแสกด้วยนะคะ ชุดละ270ค่ะ อันนี้ก็ชุดนี้ในหุ่นนี้540 บาทนะคะ แต่ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ ชุดอยู่ในหุ่นนี้540 บาทเอง อันนี้ก็สีเหลืองนี่ก็270นะคะ 270 ชุดนี้ก็500นะคะ กระโปรงเสื้อนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ ก็มี ผ้าถุงสีครามค่ะ นี่ค่ะ ลายตะขอก็270นะคะ 270 250นะคะ ผ้าขาวม้าหมักโคนก็250ค่ะ สีสวยๆทั้งนั้นมีผู้หญิงมีผู้ชายนะคะ เสื้อสีขาวสีเหลือง สีชมพู สีดำแดงนะคะ แล้วก็ผ้าขาวม้ากางเกงทุกอย่างนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่ 5 ตัว 6 ตัวในหุ่นนะคะ ขายดีนะคะ สาธุ สาธุนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ 270 นะคะ ผ้าฝ้ายแท้นะคะ นี่ค่ะ ก็ อันนี้ผ้ามัดหมี่นะคะ <coughs> ผ้ามัดหมี่นี้ 620 บาทนะคะ พร้อมส่งนะคะ เพราะว่าเหลือตัวเดียว อันนี้ก็ 400 นะคะ ผ้าไหมภูไทย 400 ยังไม่รวมค่าส่ง คือใส่ซับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือติดตะขอก็ใส่ได้ สโลงนี้ก็ 200 นะคะ สโลงก็ 200 ค่ะ ผ้าคามแบบพิมพ์ลายยังไม่ได้ตัดนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นนะคะ แล้วก็อันนี้ 250 นะคะ พร้อมส่งนะคะ เหลืออยู่ 6 ผืนนะคะ มีหลายสีหลายลายนะคะ นี่ค่ะ ผ้าคาม อันนี้ก็กางเกงผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงก็มี กางเกงก็มีสีเขียวเหนียวซับนะคะ ก็อันนี้ก็ 270 นะคะ 270 พร้อมส่งนะคะ เสื้อ แล้วก็มีกางเกง มีกระโปรงด้วยนะคะ สีเขียวสวยมากนะคะ คือเราใส่จะได้สวยนะคะ ผ้าคามแบบพิมพ์ลาย 270 นะคะ แต่สีเขียวนี้ 270 พร้อมส่งนะคะ สำหรับสีเขียวนะคะ สีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเขียวเหนียวซับ โอ้ยนะคะ รอ รอ รอลูกค้านะคะ นี่ค่ะ สีดำก็มีนะคะ ดำแดง ชุดผู้ไทยนะคะ ชุดละ 1,100 นะคะ พร้อมส่งนะคะ ชุดละ 1,100 พร้อมส่ง สีดำแดงนะคะ สีดำแดง แล้วมีผ้าไหมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทรงจิรดานะคะ ก็คือ 550 พร้อมส่งเหลือ 5 ตัวนะคะ มีสีเหลือง สีม่วง สีชมพูนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สีเหลืองผ้าฝ้ายแท้ สีขาวผ้าฝ้ายแท้ 250 นะคะ ผ้าไหมนี่ก็ 550 พร้อมส่งเหลือ 5 ตัวนะคะ มีสีเหลือง สีม่วง สีชมพู ขอบคุณนะคะ